บึงอาหารพ่อใหญ่กว่านวดจักกนหยังลรแตะพูนะเอาใส่ในปลาหมึกปลาคือแซ่บแต่พี่น้องเอ,อ้ยน mm ี่เสปูนนี่พูนะว่าเอาทำเป็นโ <laughs> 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 ช้อนไม่ถนัดเล่นมืออลยสามีไปเหมือนไงบัตเตอร์นสปูนะ <laughs> แกว่าเอา ทําเป็นอาหารว่างได้อ,อันเครื่องปรุงแกก็มีข้าวสวยเนาะจะประมาณสีสีช้อนโต๊ะนี่แหละแล้วก็หมูสับกระเทียมงห,หอมที่แก,อกเอาใส่ไปในไส้เนาะเะนะแล้วก็เอามายัดใส่ปลาหมึกนไปวันนี้มาดู พ่อใหญ่ทำกับข้าวด้จะเด้วยยืนขู่ก็้อไอ้หน่อยนี่ล uh uh ่ะหมุนบ่ได้บ uh uh> ัณฑิต แปว่าอัดเข้าไปแน่นๆนะอาจารผู้ใดฟังภาษาอังกฤษออกก็จะเข้าใจเนาะเปลว่ายัดเข้าไปให้มันเต็มให้มันแน่น It's a nice and thick มันจะทําให้เวลาอะไรกินมันจะได้มีทั้งอะไรอ่ะรสชาติโดนทั้งไส้แล้วก็ปลาหมึกนั่ะความหมายเพิ่น See you see a l o t of m i n n s but when you think how much you can put in there Oh, I don't know what you're cooking, Rabat, because I never see this food. No, this is uh, a Spanish or Portuguese recipe. Uh. It's very nice. <coughs> Another way to cook the squid. <coughs> and the, the squid with the with the meat and the juice go very tender. <coughs> I will close them after i t h a toothpick. Oh, this one is a b i g one. Yes. เขาว่าเดี๋ยวเกจะเอาไม้จิ้มฟันเราจะเที่ยวไม่ได้ไม่ได้เอามาจิ้มฟันหรือกองใหม่หรือเอามาปิดปากปลาหมึกแล้วันนี้เน็ตไม่ได้ทำคลิปหรอกผ้ามาบึงพ่อไงเข้าขั้วใหดอาหารเน็ตบอกกไนแล้วว่า เฟยไม่เห็นเธอนานแล้วทำไมเธอไม่มาทำคลิปวิดีโอเกลี่ยว่าพรุ่งนี้เกลีเข้าครัวเธอก็มาถ่ายตอนฉันทำแล้วกัน <What? S 1> you know what what's Amanda come out me <What? S 1> she said afternoon she s a y can I make sweet I say what sweet you wanna make a uh, hello boy นะ What? Hello boy. They what like put in the eye the top na. Oh. She say can I make hello boy. And I say I no have uh sweet milk na. She say no need. I need. Have? And I say you can make afternoon but now you go back to learn first. She say thank you. Mm -hmm. She look what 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 hang on, what that make food ah. Uh? She look ba. Uh, That's what she come yeah but she say u h mom can I make hello boy no she come as spy ah uh. what yeah, they doing spy s, s pie, yeah <S uh. <S what am I going to have for lunch yeah <laughs> stomach ah uh. because I say today that make squid but I don't know name food what that that you do she say mm hmm. special ถ huh? ้ามาถามแม่แม่ฝนกิน น้ำหวานในบอเดเตามองอาหารพอ่อบนนี้มาสืบพ่ะนะว่าพ่อทำอะไรให้กิน like ชิดฟังออรเรฟสามีไผ่ละหันนี่ใส่บอดีเด็พี่น้อน่าเห็นบอลลื่นเลย ดีนะว่าเอาลงทานว่างานเก็บ i q u i c โอเค mix q u i อ่ามีใส่บ่ลุยบลเพราะว่าเรามือลุดมือ f o l l o ไปนี่ยอเ็นยูสปีเธอ speak dirty you y o o w that i Hand hand cannot lock. Mm -hmm. You enough to for squid. Why? Well, it's not only the squid. It's it's uh, the what's inside also eh? I know why. Why you can eat with uh, for one. You cut them when you ah. cook. You can cut them in pieces. Yeah. Oh, and I some part, chef, my you She said what are you talking about to laugh. I say I, I I talk to Chef Thierry. What <laughs> today Today I do really all with Chef Thierry. Thierry Chef cooking. Okay, so we do want to do what I'm doing this. นกนแกก็เอาไม้เสียบมาเสียบปิดอย่างนี้มั้งใส่เยอะเกินไปบันใส่ทะลักทะลวงนี่แกจะทำลูกบอลด้วยจากที่เหลือนะไส้แกว่าแกจะปั้นกลมๆทำเป็นลูกบอล ้าหต,ตัวเน่ๆว่าน่าจะพอดีแหละพอดีได้มาสี่ตัวไหมจ้ะเบิร์ดเล้วโอเคยังดีว่าได้ให้เกเพื่อนว่าอันถ้าสุกแล้วก็หันมาหันเป็นบ้อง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 ไหมจะไม่ได้ว่าไว้เป็นตัวอย่างนี้มาเคดหลายดอกกับเขา <c oughs>

กกิ really nice. mm ้ง hmm. ว mm ิลาฝรั่งฟูดเพื่อสมะเป็นเมเช c คุนนะเชฟฝรั่งอ่ะ cooking. โอเค so we re ready with this just wash y o h a n d หัวมันเนตเอาไว้ยำด้วยนะไปล้างมือก่อนนะพันว่าเพื่อความสะอาดค่ หัวปลาหมึกเน็ตเอาไว้ยำไหมจ้ะเขาเขารองเขารองคุก o เขาองคุกกิ้งฟู o เข้าเดิหนาชั่วโมงหนึ่งบ่ไม่ได้วสปายบลูกกูสปายลูกสปายนี่จ้เอนเวนเวัน coming วัน go วัน go วัน c o m มะเดนเร

You already finished. Oh man. Don't work too hard because you're going to have a heart attack. That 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 what that make? Squid. squid. Yeah, pork. Yeah, with pork. Pork. On your fork. Squid with fork on your fork. What say? Our mu yak say pa mực me. หมูอยู่ข้างในนะ่ะกับข้าว When this one is uh, finished can put this one อ่ะเด้อตาเด้อ thank you for l e t me do video you are welcome you now I'm going to make บอล meatball it's called meatball Meatball not ball meatball อ้าวไทยไทยพี่เพื่อนคนบอนเนาะหลักนี่แหละเออ l o o น nice เกปั้นเห็นไไมเกปั้นเป็นลูกลูๆลูลูมันเหลือไม่จ้ะโอ้ย <laughs> เอาล้วค่ะเดี๋ยวเน็ตค่อยมาให้ดูตอนสุกด้วยจ้ะนี่ก็เอามาดูวิธีทำใครที่ว่าไม่เห็นสามีเน็ตเห็นแล้วเนาะวันนี้น่ะเพื่อนอยู่นี่ล่ะยังบอกได้ไดบอท่านได้ปากันอยู่ I wait for squid cooking I can show the picture when Oh yeah, yeah. you o can show s h when w it's finished When cooking squid yeah e d yeah. okay bye bye see you bye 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 recipe no <laughs> I not give เพื่อน่าไกลอยากกินก็บอกให้แล้วมันบอกพ่อกันไหมแล้วเด้อดหาเด้อเน็ตพามาดูพ่อใหญ่เห็ดเมื่อนนี้นะ พักไทยแค่นี้ละเดี๋ยวอยเจอกันตอนบ่าย๊ายบาย